แผ่นดินเหนียวจารึกนี้มีอายุราวๆ สี่พัน ปี มันมีขนาดพอๆกับ จานข้าวที่คุณใช้กิน แต่ว่าแผ่นดินเหนียวนี้มีสัญลักษณ์ถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด สัญลักษณ์ที่ขดกันจนเป็นวงกลมที่สวยงาม ไม่มีใครรู้ว่าสัญลักษณ์นี้หมายความว่ายังไง หรือใครเป็นคนเขียนมัน และไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วไอ้วงกลมแผ่นเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Witv Tells All Tales ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแผ่นดิสก์ไฟสทอส มันคือวัตถุโบราณสมัยยุคบรอนซ์ที่ถูกค้นพบขึ้นมา และทำให้นักวิชาการได้แต่สงสัยว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นข้อความจากสมัยโบราณ หรือว่ามันเป็นแค่สิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อตบตาคนทั้งโลก เดี๋ยวเราจะมาตามแกะรอยแล้วก็ดูว่ามันค้นพบมาได้ยังไง พูดถึงดีไซน์ที่ค่อนข้างจะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่สูงมากเนาะ และก็พูดถึงความล้มเหลวในการถอดรหัสมาหลายทศวรรษ และสุดท้ายเราก็จะมาดูทฤษฎีที่ดูอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เกี่ยวกับดิสแผ่นนี้ ดังนั้นเราก็จะเริ่มจากการย้อนเวลาไปในวันที่ สาม เดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ในวันนั้นนักโบราณคดีชาวอิตาลีที่ชื่อว่าลุยจิเปอร์เนียกำลังขุดกับลูกน้องเขาอยู่ที่ปราสาทมิโนวาที่ไฟสทอส มันเป็นเมืองที่อยู่ติดกับแถบทะเลทางใต้ของเกาะครีต ในห้องใต้ดินเล็กๆห้องหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าห้องที่แปดนะ ของตึกที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขากับลูกทีมก็ได้พบกับแผ่นแผ่นหนึ่งที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบห้า เซน และความหนา หนึ่ง เซนติเมตร ที่อบแห้งด้วยไฟของชาวโบราณ แต่สิ่งที่ทำให้ลุยจิและก็ทีมงานประหลาดใจนะครับ นั่นก็คือสัญลักษณ์ที่ถูกประทับตาไว้ทั้งสองด้าน คือมันไม่ใช่การขีดการขูดหรือว่าการระบาย แต่ว่ามันเป็นการประทับตรา คือนั่นหมายความว่ามันมีการใช้ตัวสลักหรือว่าตัวสแตมป์ที่ขยับได้หลายพันปีก่อนที่แท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์กจะถูกสร้าง พอคิดอย่างนั้นอ่ะก็ทำให้ต้องชะงักเลยครับว่า เฮ้ย มันมีการใช้ตัวสแตมป์แบบขยับได้ในช่วงศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาล คือแค่นั้นมันก็แบบน่าทึ่งแล้วอะไอ้แผ่นนี้นะครับมันถูกเจอข้างๆกับศิลาลีเนียเอ ซึ่งก็ยังเป็นภาษาที่ยังไม่สามารถถอดความหมายได้เหมือนกัน และมันก็เป็นของอารยธรรมมิโนอา และไอของสิ่งเนี้ยของอารยธรรมมิโนอา ก็มักจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล แต่ว่าต่างกับลีเนียเอตรงที่ว่าสัญลักษณ์ของไอไฟสทอสดิสเนี่ยครับ มันไม่เหมือนกับสัญลักษณ์อื่นของอารยธรรมมิโนอาเลย เดี๋ยวเราจะลองมาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างที่บอกนะครับไอแผ่นเนี้ยมันมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเอ็ด สัญลักษณ์ และมันก็ขดกันเป็นวงกลมจากด้านนอกสู่ด้านใน ทางนักโบราณคดีเนี่ยนะครับ เขาก็สามารถแบ่งออกมาได้เป็น หกสิบเอ็ด คำ ซึ่งจะถูกแบ่งโดยเส้นเล็กๆ และมันจะมีอยู่ประมาณ สี่สิบห้า สัญลักษณ์นะครับ ที่ค่อนข้างชัดเจนที่โผล่ขึ้นมาบ่อย นั่นก็คือ หนึ่ง หัวของคนที่ประดับไปด้วยเครื่องหัวที่มีขนนก อย่างที่สองนะครับ เป็นรูปของผู้ชายที่กำลังวิ่งอยู่ อันที่สามนะครับ หมวกกันน็อกขนนก ประเภทที่สี่นะครับ เราก็จะจัดมาอยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นพวกรูปทรงเลขาคณิต อ่า อุปกรณ์เนาะ เครื่องมือ ต้นไม้ สัตว์นะครับ เช่นนกกับปลา และไอ้แต่ละสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ มันถูกสแตมป์ลงไปอย่างชัดเจน นั่นหมายความว่าผู้ที่ทำมันขึ้นมานะครับ น่าจะมีพวกตัวตีพิมพ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่เรื่อยๆ ถ้านั่นเป็นเรื่องจริงนะครับ เท่ากับว่ามันมีคนที่ลงทุนลงแรงที่จะสร้างตัวหนังสือที่ชัดเจนขนาดเนี้ยที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ที่เราค้นพบมาเนี่ย เราเจอแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวเท่านั้น และไอ้ด้วยการที่เป็นทรงขดเนี่ยมันหมายถึงยังไง คือคุณจะต้องอ่านมันจากข้างนอกเข้าไปข้างในวนไปเรื่อยๆ เหมือนกับการที่เราจะต้องอ่าน แล้วก็เดินทางเข้าไปสู่ใจกลางของแผ่นดิสเนี่ยเหรอ มันจะหมายความว่ายังไงอ่ะ คือตอนที่เราอ่านหรือว่าเราท่องแผ่นนี้ เราจะต้องหมุนมัน คือมันเป็นการอธิษฐาน มันเป็นเพลง มันเป็นวิชาอาคม หรือว่ามันเป็นเวทมนต์คาถาอะไรหรือเปล่า คือแค่ลองคิดตามนะครับ ก็แทบจะได้ยินคนโบราณเขาแบบอ่านแบบอมมมมเมอะไรไม่รู้อ่ะ ที่น่าจะต้องหมุนไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะอ่านไอ้แผ่นเนี้ย สิ่งต่อไปนะครับ คืออยากจะบอกว่ามนุษย์เราอ่ะเก่งมากๆ คือเราสามารถถอดรหัสถอดความหมายของภาษาโบราณได้หลายภาษามากๆเลย และ PhaistosDisc ก็คือหนึ่งในนั้นครับ ตั้งแต่ที่มันถูกค้นพบเนี่ย นักวิชาการต่างๆนานาก็พยายามที่จะถอดรหัสถอดความหมายว่าไอ้แผ่นเนี้ยเขาเขียนอะไรและมันหมายความว่าอะไร บางคนมองว่ามันน่าจะเป็นภาษาที่จะต้องอ่านเป็นแบบทีละพยางค์ หรือบางคนมองว่ามันอาจจะเป็นภาษาภาพนะครับ และในทุกๆทศวรรษเนี่ยมันก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าวิธีการอ่านไอ้สิ่งเนี้ยใหม่ๆขึ้นมา อาทิเช่นเขาอาจจะมองว่ามันเป็นบทเพลงโบราณของกรีกหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเป็นบอร์ดเกมของอารยธรรมมิโนอา และบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นภาษาลับของอนาโทเลีย หรือบางทีมันอาจจะเป็นบทสวดให้กับเทพีสักองค์หนึ่งในสมัยนั้นก็เป็นได้ ไม่ว่าเราจะพยายามหาความหมายจากสิ่งนี้ยังไงนะ แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาหลักที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือบริบท คือมันแตกต่างจากศิลาโรเซตตาตรงที่ว่ามันไม่มีภาษาให้มาเทียบครับ และมันก็ไม่ได้มีบทความยาวๆหรือบริบทที่มากพอที่จะเอามาสามารถเปรียบเทียบได้เช่นกัน คือในมือเราครับ เรามีแค่ดิสก์แผ่นเดียว นั่นเหมือนกับว่าเราเป็นคนต่างชาติที่เพิ่งเคยเจอภาษาอังกฤษครั้งแรกเนาะ จากไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ บัตรเชิญอย่างเงี้ย แล้วเราพยายามที่จะต้องหาความหมายให้ได้ว่าบัตรเชิญนั้นแปลว่าอะไร ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนตัวนะครับมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดเนาะแต่มันก็น่าตื่นเต้นไปในเวลาเดียวกันอะ นักภาษาศาสตร์เนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะแปลออกมาหลายรอบเนาะเพื่อที่จะให้มันดูแบบเจ้าบทเจ้ากลอนเจ้ากวีอย่างเงี้ยแต่จนกระทั่ง มันก็มักจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ออกมาบอกว่าไม่นะมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นได้แล้วเขาก็ต้องมานั่งทำกันใหม่ครับว่าสรุปแล้วมันคืออะไรต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะลองมาพูดถึงไอ้เจ้าตัวสแตมหรือว่าเจ้าตัวสลักกัน ก่อนหน้าที่จะมีการค้นพบ PhaistosDisc เวลาที่เราพูดถึงไอ้พวกสลักพิมพ์ที่สามารถขยับได้หรือว่ามันเป็นตัวเล็กๆที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้อะเรามักจะยกเครดิตนี้ให้กับประเทศจีนในศตวรรษที่สิบเอ็ดครับ และคนหนึ่งนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าทำให้สื่อพิมพ์นั้นแพร่หลายก็คือกูเทนเบิร์กแต่นั่นก็อยู่ช่วงประมาณศตวรรษที่สิบห้าครับแต่ไอ้ PhaistosDisc เนี่ยมันมีอายุ สามพัน ปีก่อนหน้านั้นคือไอ้การที่เราไม่ได้เจอไอ้แผ่นเนี้ยในจำนวนที่มากนะครับหลายคนก็เลยเชื่อว่าแผ่นนี้น่าจะไม่ได้เอาไว้ใช้สำหรับการใช้ในชีวิตประจำวัน มันน่าจะถูกเอาไปใช้ในพิธีกรรมที่สำคัญต่างๆซะมากกว่า และเพราะว่าเราเจอมันแค่แผ่นเดียวนะมันก็อาจจะมองเหมือนเป็นตัวจริงอะเพื่อที่จะให้คนอื่นเอาไปทำเป็นสำเนาครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้เนาะว่ามันอาจจะถูกทำมาเพื่อตบตาคนเนี่ย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูฉลาดล้ำเวลาล้ำยุคเกินไป และมันดันมาถูกค้นพบในช่วงที่มีการปลอมวัตถุโบราณเยอะมากๆครับคือมันจะเป็นไปได้ไหมว่าตัวลุยจิเองหรือว่าคนรอบๆตัวเขาอะจะสร้างมันขึ้นมาแต่นักวิชาการหลายๆคนนะครับก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ไอ้แผ่นเนี้ยมันดูยังไงก็เป็นของโบราณ และถ้าไปดูบันทึกการขุดเนี่ยนะก็จะมองว่าเออมันคือของโบราณจริงๆไม่ได้มีการทำหรือว่าสร้างตบตาขึ้นมา แต่ไอความรู้สึกที่เหมือนกับมันมีการตีพิมพ์เนี่ยแหละที่มันชัดเกินที่มันดูล้ำยุคเกินอ่ะมันก็เลยยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในทุกวันนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองมาดูไอรายละเอียดยิบย่อยกันนะครับที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า อย่างเนี่ยที่บ่งบอกว่ามันน่าจะเป็นอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะครับมันอาจจะเป็นบทเพลงโบราณที่ใช้ประกอบพิธีศาสนา นักวิชาการนะครับเขาลองมองแพทเทิร์นของสัญลักษณ์เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะเป็นบทสวดให้กับเทพีสักองค์หนึ่งหรือเปล่าและไอ้การที่มันเป็นรูปทรงคดเนี่ยมันอาจจะหมายถึงวัฏจักรชีวิตหรือว่าพระอาทิตย์อะไรหรือเปล่าทฤษฎีนี้นะครับมันก็จะค่อนข้างไปคล้องจองกับศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมทางธรรมชาติของอารยธรรมมิโนวาในสมัยนั้น หรือจะเป็นแบบที่สองหรือเปล่านั่นก็คือบอร์ดเกมบางคนนะครับก็จะมีความคิดสร้างสรรค์นิดนึงก็มองว่า มันน่าจะเป็นเหมือนอะไรที่คล้ายๆบันไดงูหรือเปล่าที่แบบมันวนไปเรื่อยๆ เพราะว่าไอ้เส้นที่มันเอาไว้แบ่งแต่ละช่องเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่กำหนดการเดินหรือว่าเป็นคำสั่งของเกม แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเกมที่จะต้องเล่นหลายๆคนที่จะต้องทำให้มันมีความบันเทิง ทำไมมันถึงมีแค่แผ่นเดียว ต่อมานะครับ คนก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแผนที่หรือว่าปฏิทินหรือเปล่า บางคนมองว่ามันเป็นรูปทรงกลมคล้ายๆกับพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ ก็เลยอาจจะเป็นปฏิทินที่เกี่ยวกับสุริยคติหรือว่าจันทรคติหรือเปล่า และในแต่ละกลุ่มของสัญลักษณ์เนี่ยก็อาจจะหมายถึงวันหรือว่าเทศกาลต่างๆ อย่างที่สี่ครับ มันอาจจะเป็นจดหมายมาจากดินแดนที่ไกลโพ้น บางคนมองว่าการที่ภาษาที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่หาได้ในละแวกนั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่มาจากต่างที่หรือเปล่า ทฤษฎีที่ว่ามันอาจจะเป็นจดหมายจากอนาโทเลีย หรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่มาจากทางทิศตะวันออกที่ไกลไปกว่านั้น มันก็เลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่สามารถค้นพบได้ในจำนวนมากในพื้นที่ของอารยธรรมมิโนวา และอีกหนึ่งทฤษฎีนะครับก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งนั้นอะกับประวัติศาสตร์กับจดมงจดหมายอะไรไม่มี มันคือการสร้างขึ้นมาในสมัยใหม่ นี่คือหนึ่งในทฤษฎีที่ถูกยืนกรานมาตลอดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ว่ามันคือของปลอม ข้อโต้แย้งในการที่จะใช้สนับสนุนทฤษฎีนี้นะครับ ก็คือบอกว่าสัญลักษณ์เราเนี่ยมันดูแบบแปลกประหลาดเกินไปอะและการประทับตานี้มันก็ดูคมกริบ มันดูเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่คนสมัยนี้เท่านั้นที่จะสามารถทำได้ แต่ทฤษฎีนี้ก็มักจะถูกปัดตกโดยการทดลองทางเคมี แล้วก็ค้นพบว่า เออ มันเป็นของที่เก่าแก่จริงๆนะ และหากว่ามันเป็นของปลอมจริงๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันสามารถหลอกผู้เชี่ยวชาญหลายคนมาได้เป็นศตวรรษ คือส่วนตัวผมนะ ผมก็มองว่าอยากจะให้มันเป็นแบบสิ่งที่เป็นของโบราณจริงๆเนาะ คือมันอาจจะเป็นบทเพลง มันอาจจะเป็นคำอธิษฐานในสมัยนั้นอะ แต่ก็ยังปักใจเชื่อไม่ได้เหมือนกันว่า เออ ทำไมมันถึงดูแบบ perfect แล้วก็ล้ำยุคกว่าสมัย สี่พัน ปีที่แล้วมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเทียบกับสิ่งที่ค้นพบในยุคยุคเดียวกันเนี่ย เราจะค้นพบว่าวัตถุโบราณในยุคของบรอนซ์เนี่ย มันมักจะเป็นการขีดเขียนมากกว่า คือเอาดินเหนียวมานะครับ แล้วก็ใช้ไม้ขูด หรือว่าอาจจะใช้แท่งอะไรแข็งๆสักอย่างขูดออกมาเป็นเส้นเป็นสาย แล้วก็เอาไปอบเพื่อให้มันแห้ง ดังนั้นการที่จะมีตราพิมพ์หรือว่าสแตมป์แบบเนี้ย มันเลยดูผิดยุคผิดสมัยไปมากๆเลย ปัจจุบันนี้ PhaistosDisc ถูกเก็บไว้อย่างดีในตู้กระจกที่พิพิธภัณฑ์โบราณคดีเฮราคลีออนที่เกาะครีต และพอยุคสมัยใหม่นะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไอ้แผ่นนี้มาศึกษาอีกต่อไปนะครับ เราสามารถศึกษาได้จากรูปภาพเนาะ หรือว่า หรือว่าทำเป็นการสแกนแบบสามมิติ และด้วยหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือ เอ ไอ เราก็ใช้ เอ ไอ ในการที่จะมาค้นหาแพทเทิร์น แล้วก็ลองเอามาวิเคราะห์ว่ามันคืออะไร นักโบราณคดีหลายๆคนนะครับ เชื่อว่ามันอาจจะเป็นภาษาในช่วงยุคแรกของอารยธรรมอนาโทเลีย คือลูเวีย แต่บางคนก็จะใช้วิธีสมัยใหม่อย่าง เอ ไอ ในการที่จะช่วยวิเคราะห์ แล้วก็หา pattern ที่มันอาจจะไปซ้ำกับอารยธรรมอื่น แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะสามารถหาความหมายที่แท้จริงของมันได้ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีการค้นพบที่สามารถแสดงเป็นเชิงประจักษ์ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ และเอาจริงๆนะครับ เหมือนกับปริศนาอื่นๆในโลกนี้นะครับ นั่นแหละก็อาจจะยังทำให้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าค้นหาอยู่ ในทุกๆปีนะครับ ก็จะมีนักเรียนหรือว่าบางคนก็ชอบที่จะไขรหัสเป็นชีวิตจิตใจเนี่ย ก็จะลองที่จะมาดูซิว่าความหมายของแผ่น PhaistosDisc เนี่ยแปลว่าอะไร แต่ในปัจจุบันนี้ไอ้ความหมายนั้นหรือว่าปริศนามันก็ยังคงคาอยู่กับแผ่นนั้น คือสรุปแล้วครับ เราก็ยังไม่รู้จริงๆเนาะว่า PhaistosDisc เป็นอะไร มันอาจจะเป็นเพลงที่เอาไว้มอบให้กับเทพีในสมัยนั้น หรือว่ามันอาจจะเป็นการทดลองในสมัยยุคบรอนซ์นะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นภาษาที่หายสาบสูญไปแล้ว หรือมันคือหนึ่งในสิ่งที่สามารถตบตาคนมาได้เป็นศตวรรษ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เราค้นพบมัน เราก็ยังไม่สามารถหาความหมายได้ และนั่นก็เลยทำให้มันเป็นปริศนาอยู่ทุกวันนี้ แต่เหมือนกับหลายๆปริศนาที่ผมได้พูดไว้ในช่องนี้นะครับ จริงๆแล้วไอ้ความที่มันเป็นปริศนา ไอ้ความที่เรายังไม่รู้เนี่ยแหละ เราก็เลยอยากที่จะศึกษาโดยการที่หาทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คำตอบนั้นมา PhaistosDisc ก็เลยเป็นหนึ่งในเครื่องเตือนใจนะครับว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมักจะมีความลับเสมอ และเราก็ไม่มีทางที่จะสามารถรู้อดีตได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เป็นปริศนานั่นเองนะครับ ที่ทำให้คนรุ่นหลังจะต้องหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะไขมันให้ได้ ถ้าเกิดว่ามีใครที่มีโอกาสสามารถไปที่เกาะครีตได้นะครับ ลองไปยืนมองไอ้หน้าตู้กระจกนี้ดูสิ ลองดูว่าไอ้สัญลักษณ์ที่มันอยู่ในทรงขดเนี่ย มันถูกพิมพ์โดยมือของคนที่มีอายุราวๆ สามพันเจ็ดร้อย กว่าปี ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับ มันคือสารหรือว่าจดหมายจากอดีตมาสู่เรา หรือมันเป็นเพียงแค่ของที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแนบเนียน และสามารถหลอกนักวิชาการแล้วก็นักโบราณคดีได้มาเป็นร้อยปี ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ได้ เราก็จะมาพูดถึงทั้งประวัติศาสตร์ หรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจกันในช่องนี้ครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ